เดี๋ยวนะ ห้องน้ำมีห้องเดียวนะ เดี๋ยวพี่จองนะ เองก็จองข้างๆป่าไป โอเคนะ เดี๋ยวพี่ไป
ที่มัน
พี่อะ
ห้องน้ำ
ไว้ไล่
ข้างนอกเลย
ไม่ได้พี่นกไม่ได้เดี๋ยวนกมันเห็น
ยิงก็ต่ายพี่ยังยิงข้างนอกเลย
นกยังเห็นอีกเหรอ
เออ นกมันใส่แว่นขยาย อร่อยไหม
ยังไม่ได้กิน
เอาอย่างไง
อันนี้เนื้อหมา หมาร้องไห้
อะไรก็มาร้องไห้
เดี๋ยวร้องไห้
ขอดูนะขอดูขอดู
มาร้องไห้
อืมหมาร้องไห้
แล้วแม่น้ำหนูไปอยู่นู่นน่ะ
กินไม่ได้นะหมาร้องไห้
ไอ้น้ำเอง
นู่น
ใครวางเนี่ย
พี่ไป
หืมพี่ไม่ได้ยิบ
หมายถึงหนู
อ้าวกินดิ ดูดิ คนให้ข้าวให้ก็ไม่กินได้
น้ำไม่กินจริงๆนะ
ได้ นี่กินข้าวก่อน
อืม
ใครเรียกวะ
อีตอนไปตามมันก็ร้องเงี้ยวเงี้ยวอยากกินตอนนี้ไม่คนข้าวให้ก็ไม่กิน
อืม ทีนี้ไม่กินแล้ว
ได้ได้
อร่อยปะ
เรียกกูทำไมเรียกกูทำไม
รสชาติเป็นไง
มากินข้าวกินข้าวกินข้าว
กินข้าวอร่อย
เออกินเลย ช้อนนี่ช้อนอยู่นี่
ถ้าแบบน้ำไม่เข้าเส้นก็จะจืดใช่ไหม
ใช่ มันจะจืด มันต้องคนให้น้ำเขาเส้น
อืมกินเลย
น้ำเขาเส้น
อืมเดี๋ยวจะขอชิมก่อน
ไม่เผ็ด
อืม
คุยใจตายมาแล้วหัวเราะ หัวเราะก่อน
เออ
โอ้เสียวจังเลยเนี่ย
แล้วพี่ใส่ตายไง พี่จะหัวเราะไง พี่หัวเราะไว้ก่อนผมจะเข้าใจเองอันนี้เขากินกับข้าวไหมเนี่ย
อืมก็กินเล่นๆไง
เอากินเล่นเอาไป
ใช่ห้ามกินกับข้าว
ห้ามกินด้วยนะ ห้ามด้วย
เผ็ดปะเผ็ด
รสชาติที่ไม่เคยกิน
ตอนกินนะมันไม่เผ็ดแต่พอสักพักมันเผ็ด
กินไก่ด้วยอื้อหือ
โอ้ย
อะไรเขาเรียกว่าซุป
ขี้เกียจแทะวะ
ซุปเปอร์
กินเสือก็เหนียว กินนุ่มก็เผ็ด อืมเป็นไงเป็นไงรสชาติ
บ่นมากไม่ต้องกินพี่ อร่อย
อร่อยเดี๋ยวขอกินคำทีนี้อ้าม
อืม
คนนี้ครับ
อันนี้ไม่ต้องกินพี่
เขาจะไม่กินผักแล้วก็ไม่กินเผ็ด
พี่เลยปะไม่กินผักแล้วไม่กินเผ็ด
ใช่ อันนี้จะเหมือนเหมือนกัน ไม่กินผักไม่กินเผ็ด ส่วนคนนี้กินทุกอย่าง ดูดิ บึ๋งขนาดนี้ ผักก็กิน เผ็ดก็กินดีไม่ดีตีหนึ่งตีสองยังลุกมากินเลย
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นตาม step
เดี๋ยวขอตัวกินข้าวครับรสชาติอร่อย
เอาอร่อยไง
อร่อยจะลองรสเผ็ดนิดหน่อยเพราะมันเผ็ด
ตอนแรกเหมือนกินไม่เผ็ด พอนานๆแล้วมันแซ่บเลย
อืม
เหมือนเหมือนซึม
ใช่ ใช่อ่ะขอตัวกินข้าวครับ อยากให้น้องมอยทำเมนูอะไรครับ ลองแนะนำมาได้เลยครับ เผื่ออะไรที่ทำได้ เดี๋ยวจะทำให้กิน พี่อยากกินนั่นอะ
อ๋อรู้ละ
อืม โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าไปทำให้กินครับ เดี๋ยวน้องมอยทำให้กิน